สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองโป๊กปองป่ายครับผม
พี่ไม่มีสิทธิ์จะคิดไขว่คว้า คนทำไรนา ไม่มีตามาการัน ตี หมดวาสนาที่จะพาน้องเข้าพิธี สักฉันก็เพียงเท่านี้คงไม่มีค่าพอหรอกนา ถึงเราจะเข้าใจกันและกัน พ่อแม่น้องนั้นท่านขวางกันกีดกันชาวนา ไม่อาจทำใจ แอบร้องไห้พ่ายแพ้ชะตาเพราะมีหนุ่มปริญญามาเกี่ยวพาน้องเป็นแรมปี พ่อแม่น้องท่านต้องการเคยที่มีนา ส่วนพี่เปรียบเหมือนกำพร้า ศักดินาไม่ควรคนดี รักเราสะดุด ก็เพราะวุฒิชาวนาไม่มีคู่แข่งเขามีศักดิ์ศรีเพียงน้องไปดีพี่ก็ภูมิใจ ขอให้แฟนพี่โชคดีเถิดนา กับงานวิวาห์พี่จะมาส่งตรงเงา ไฟ ชุดของชาวนาไม่กล้าสวมร่วมงานโต๊ะใหญ่ พอบังเงาไม้หลบมุมไฟมองน้อง แต่งงาน สินค้าและแบบรายอย่างนะครับพบกันเป็นประจำทุกบ่ายๆของวันศุกร์นะครับเดินดูกันให้ทั่วๆ ขอให้แฟนพี่โชคดีเถิดนา การงานวิวาห์พี่จะมาส่งตรงเงา ไฟ ชุดของชาวนาไม่กล้าสวมร่วมงานโต๊ะใหญ่ พอบังเงาไม้หลบมุมไฟ มองน้องแต่งงาน